โอเค Into the Darkness ปะโถ Multiplayer coming soon เล่นกับเพื่อนไม่ได้ เล่นได้แต่เล่นคนเดียว โคตร เอ้ย ไป คนเดียวก็คนเดียวอ่ะ มา right click zoom มีวิ่งด้วย ตายละ กด E interact รับทราบ อ้าว ลืมอ่าน บราโอเค ไหนต้องทำอะไรเอ่ย ต้องไปไหน เข้าประตูเหรอ มีอยู่ที่เดียวอะเด่นสุดแล้ว โอเค ตอนนี้คือต้อง get to Eric อ๋อ มาหาเพื่อน ห้องหกสิบสี่ โอเค อันนี้อะไร สี่เอ็ด สี่สอง ขึ้นไป เสียงอะไร ไฟนี่ก็กระพริบจัง โอ้โห มืด มืดตึบ ลิฟต์เหรอ ใช่ เสียงจากลิฟต์ I will go inside apartment นี่ไง ห้องหกสี่ สวัสดี เอริก อืม <laughs> เอริกแม่งของจริงเลย โอ้โห มืด กุญแจ เปิดไฟได้ไหมนี่ I need to turn on power อ่ะ ไอตรงนี้แน่นอน สวย Let's go ห้องเอริกโคตรหลอยโถ้ยเลยอะ ทำความสะอาดบ้างไหมนี่ ดูศพไหม บ้านโคตรมืดอยู่ได้ไง ฮะ เอริก เอริก หัวหาย เอิม โอเค เอริกนั่งขี้อยู่ในนั้นแหละ ไม่ต้องลุกออกมา เฮ้ย หายแล้ว ไปเปิดวิ่งไปเปิด อ่าห้า ห้องเอริกมันมืดเกินไปอะรับไม่ได้ อยู่ได้ไงอะ โคตรมืดเลย แล้วภาพคือแบบ โอ้โห กระจอกมาก ประตูเปิด อะเด โอ้ กุญแจ เปิด ไม่มีสวิตช์อีก เออ นอ เจริญ อะ จริงด้วย เปิด ได้ละ เยี่ยม ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้ แล้วใครมันปิดไฟเนี่ย เปิดดิเฮ้ย เมื่อกี้ก็เปิดไว้อยู่นะ โอเค มาใช้สวิตช์ไฟเสียบเปิดไฟ ฮะ อะไร เปิดสิเฮ้ย เฮ้ยวอม ไอเด็กนี่ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ทำไมเสียงเพลงมันระทึกจังเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เออ ข้ามด้าวแมน ไอเด็กนี่เดี๋ยวตบเหม่งเลย เสียงอะไร เสียงทีวีเหรอ ต่อเราอยู่ที่ ประตู ได้ไปเก็บใช่ไหม นี่ ใช่ใช่ใช่ควรควรควรออกไปตั้งนานแล้วแหละ เออ เมื่อกี้คิดเองหรือเห็นเงา หลอนไปเองมั้ง เอ้ย ฮัลโหล เอ้า โทรศัพท์กระจอก เฮ้ย ประตู ใครอะ ฮัลโหล อ้าว ปิดเลย โอเค เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขา หืม มึงทำอะไรเนี่ยกรีดเหรอเพื่อน เฮ้ย นี่ไง ปิดเลย เสียงอะไรแตก เฮ้ย missing part เสียงอะไรเฮ้ย หยุดดิ หยุด ใครทำอะไร เฮ้ย อ๋อ มันบอกให้ ใจดียังเลย ได้ละ มืดโว้ย อ่ะ ได้ นี่ไง คืออะไร เอิ่ม ว่านี่หรือเปล่าเลขสามหนึ่ง โอ้ย รหัสอีกแล้ว ห้า หนึ่ง อ่า ได้แล้ว ได้อะไร ปืน ไม่ใช่ โอ้ เอ้ย มองด้วย เช่ อย่าลุกขึ้นมากัน เอลิก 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 ไปทำฟันร้านไหนมา หมอทำฟันดีให้ ภาพ เฮ้ย กดได้ อะเจย น้าผี โอเค อะไร ตาฟันแล้วก็มือ น้าผีอยากได้เหรอ โอเค รับทราบ โอเค อ่า thank you เฮ้ย เปลี่ยน อ๋อฮะ โอเค โอเค หยดลงมาด้วย yeah ได้มาแล้ว เทียนใช่ไหม ใช่ เฮ้ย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  อย่าทำแรงสิ อืม ล็อกให้ด้วย ลงบันไดดีกว่า เอ สาม อ่าฮะ อืม เอ สอง ไม่มีตัวอะไรหรอกมั้ง โอเค ทางลาดยาง ทางยาว อย่าตามมานะ ประตู เอ้ย เปิดให้ด้วย thank you ลูกตา อันนี้อะไร เอลิก เอลิกใช่ไหม เพื่อนขอบคุณ โอเค ปืน หยิบได้ไหมอะ อยากได้อะเอาไปเป่าหัวผี น่าจะกลับได้ละ มืด เอ้ย ลิฟต์ แม่ ผีเกมนี้บริการโคตรดี ไม่น่ากลัวเลยอ๋อเรามาอยู่ที่ห้องเอริกเหมือนเดิม ได้ไฟมาแล้วจุดเทียนเลยไหม โอเค จุดเลย จุด ฮะ มันจะมีตัวอะไรมาไล่ไหมเนี่ย เสียวนายยานะ เว้ยเว้ยเว้ย เอากลับมาที่เดิม โอเค งั้นเราทำภารกิจเราต่อ เราต้องห้องนี้ใช่ไหม ใช่ จุดเลย โอเค Objective get out หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรมาไล่ โอ้ yeah ได้ออกแล้วเว้ย เสียงลิฟต์เสียงลิฟต์ ออกแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ออกมาแล้ว หนี ไม่อยู่แล้วเว้ย โอเค ขึ้นรถ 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 บราเจริญแล้ว ต้องกลับเข้าไปเอาอีก โอ้ยหนอ มืดจังเลยอ่ะ เออ ไม่เหมือนเดิมด้วย โอเค แค่กลับไปเอากุญแจพอใช่ไหม แน่นอนว่าต้องอยู่ในห้องเอริก นี่ไง ไป เก็บแล้วรีบออก สตาร์ทรถ แล้วรีบไปเลย อ่า <laughs> โอเค ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยอ่ะ เนาะ